เชียงใหม่ จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องรวงผึ้งหนึ่ง ศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำข้าราชการอัยการศาลทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดเจ้านายฝ่ายเหนือกงสุลประจำจังหวัดเชียงใหม่ และพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำหน่วยงานต่างๆร่วมวางพานพุ่มทองพุ่มเงิน พร้อมทั้งเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นนำผู้เข้าร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้องเพลงสดุดีจอมราชาและกล่าวทรงพระเจริญสามครั้ง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและร่วมแสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ นอกจากนี้ยังได้มีการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จำนวนหนึ่งชุดชื่อการแสดงรำถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว